ฮัลโหลอยู่TenyaNEO แล้วก็อยู่ใน Need for Speed Underground 2 นะครับ โอ้เย่ <laughs> โอเค ซึ่งมีน้องคนหนึงอยากจะให้ผมแต่ง S15 แล้วกัน ได้ โอเค เดี๋ยวก็เล่น S15 ไปก่อนแล้วกัน โอเค ไป โอเค เสียงดูเหมือนไม่แรงเลยอ่ะ อ้าว มีเทอร์โบมาให้ด้วยเว้ย ไม่รู้รถจริงมีเทอร์โบให้หรือเปล่านะ โอเคขี้เกียจขับว่ะ วาร์ปไปเลย โอเค
Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware to slam more power from your ride.
โอเค โอ เค
You can change the timing of your monster by upgrading the ECU and boosting more ponies from it.
โอ้เพิ่มเยอะเลยเนี่ย โอเค โอ้เลือกไปไม่ต้องโอเคเลือกไปเลยไม่ต้องเลือกแล้ว
Tighten your ride and get rid of that stock suspension for firm hold and grip.
โอเค แต่ในตัดนี่ต้องข้ามขั้นเลยอย่าไปเลือกทีละอัน โอ เค
Your contact patch on the blacktop is crucial, so upgrade your rubber as often as possible. Now, bigger is better, so upgrade your brakes for shorter, quicker stops.
โอเค
Break the barriers of top speed by slimming your ride with a weight reduction kit.
โอเคเทอร์โบนี้ต้องข้ามด้วย โอเค HKS แล้วกัน โอเค ไป โอ้เย่ เฮ้ย เสียงดีขึ้นนะเนี่ย น่าจะเป็นเสียงของมันเลยนะคันนี้ โอเค เพราะตามจีบจะแทนลงทับไง โอเค ไป โอเค เดี๋ยวให้ดู โอเค นี่ของแต่งมันน้อยเนี่ย นี่แบบนี้เนี่ยจาก Need for Speed Pro Street เลย อันนี้เป็นแบบเฉยๆ อันนี้เป็นแบบเราปรับมัน เสื้อผ้า Pro Street ของแต่งมันจะน้อยไง มีอีแบบนี้ แบบนี้ปุ๊บแล้วก็ตีโป่ง แต่ตีโป่งมีแค่อันชิ้นเดียว โอเค โอเคไอ้สปอยเลอร์ปลดล็อกเยอะขึ้นแล้ว เอาก็ปลดล็อกตั้งแต่แรกแล้วนี่หว่า เดี๋ยวใส่ไปกระโปรงคาร์บอนแล้วกัน โอ้กระโปรงนี่เหมือนไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเลยอะ โอเค อ้าวถอดได้ด้วย จะใส่จะเปลี่ยน โอเค ท่อ ตอนนี้มีท่อถึงแค่นี้อยู่ โอเค ล้อตอนนี้ โมโม่นี่ปลดล็อกช้าเหลือเกินเนาะ <laughs> โลโก้หาย แต่ก็มีถึง work แหละ เอาอันนี้ดีกว่า อะไรไม่ได้เปิดเข้าเปิดออกเนี่ยกูหลอนแล้วเนี่ย เอ๋ โอเคโอเคโอเค รถชอนดีไหมไม่สิมันไม่มีลายมาให้อ่ะ โอเค เอายี่ห้ออะไรผมว่าเอาสักอันไหนสักอันนึงเถอะวะ ใส่นี่ดีกว่าจูเนียร์จะเลือกล้อนี้นะในภาคแรกอะไอ้ล้อ unique อะ โอเค ใส่เป็นสปอยเลอร์คาร์บอน โอเค เอ้ยเดี๋ยว option title เฮ้ยมีใส่ roll cage ด้วยว่ะ เออก็มันก็มาจากภาค Pro Street ไงอะไรไม่เสียตังค์ด้วยนะ โอเค เสียงเหมือนหมดแรงอะ โอ้ยเย่ เอาเหมือนเลขไม่ขึ้นนะ <laughs> โอ้เย่ โอเค ไปร้านสีแดงต่อโอ้จม <laughs> ตกแมปกันเลยทีเดียว โอเค
Now credit is built with winning. Rep is built with style. Upgrade your ride with layer the stickies for optimum style. It's like giving your ride tattoos and attitude.
ตอนนี้ลายปลดล็อกหมด เกือบหมดทุกอย่างแล้วเหลือแค่สปอนเซอร์ ดูสิ โอเคถ้าเลื่อนไปนี่อีกมันจะมีลายเพิ่มอีกแต่ว่ามันต้องเป็นเฉพาะรถของมันเท่านั้นนะถึงจะขึ้นมานะ โอเคเนี่ย ที่ไม่ขึ้นมาน่าจะเป็น เดี๋ยว อยู่นี้สิเราดูซิมี โอ้โหไม่มีลายอะไรเลยเหรอ ดู body สิ มันลายมันน้อยนะ ที่มันแถมอะไรมาให้เราไหม เอาทำไมไม่ขึ้นมาวะ มีบั๊ก จริงๆมันจะไม่มีนะไอ้ debug เนี้ย โอเค จะเอาลายอะไรดีวะเนี่ย เลือกยากเว้ย รู้เลยคลิปนี้เป็นคลิปแต่งรถไม่ได้เป็นคลิปเล่นหลักหรอก มันไม่มีลายขนาดไหนสำหรับซีเวียเลยอะ นี่ดูอ่านลองอ่านให้อ่านชื่อดูมีโตเกียวดิฟไอโตเกียวดิฟมันอยู่กับอีโว
Making your ride stand out is what it's all about, so customize your ride with a color change.
โอเค เอาสีอะไรดีวะเนี่ย เอาสีนี้ดีกว่า เปลี่ยนสีล้อด้วย โอเค คลิปเปอร์ โอเค มันต้องขั้น3นี้ ยังไม่ได้ใส่เลย ซอ error อะไร error อะไร อ๋อ option set แหมลืมอ่าน ผมว่าเอาอะไรลาย สักลายเถอะ เฮ้ยลายนี้ดีกว่าว่ะ แต่ว่าถ้าใส่ลายจะเป็น unique หรืออะไรเงี้ยมันจะ ทับหมดเลยนะ เปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีก่อน ใส่สีนี้แล้วกัน เอาอย่าพึ่งดิขอ ใส่
Apply the signs of your parts by adding sponsors' decals to your ride.
สติกเกอร์ด้วย มองไม่เห็นเลย โอเคเอา Extreme Dimension แสงสะท้อนนะ โอเคแล้วจะมีสล็อตให้เลือกทำไมวะเนี่ย อันนี้เอาเป็น นี่แล้วกัน โอเคเอ้ยนี่ฝากระโปรงไม่ต้องเป็นฝากระโปรงเอาแบบนี้ดีกว่า มันมองไม่เห็นเลยอะผมว่าคุณผู้ชมน่าจะขัดใจเลยพี่มันมองไม่เห็น ลายไม่ขึ้นไอ้บ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยวขอ เพื่อไม่ให้เกมบั๊กไปนี้ขออนุญาต เคลียร์ โอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วผมก็ไม่ได้ดูเลยเว้ย ดูซิข้างๆน่าจะแต่งได้อยู่เลย ไม่ได้วะ เวรกรรม ไม่แปลกว่าทำไม แต่งไม่ได้วะเนี่ย โอเค โอเคไปใส่กระโปรงคาร์บอนดีกว่า โอเค ไปใส่กระโปรงคาร์บอน ไม่กดผิดเอ้ยโอเค เฮ้ย แต่ผมไม่กดออกทำไมผมไม่กดออกแค่หน้าจออื่นวะ โอ้ยต้องไปไกลเนี่ย โอเค ขับเล่นสบายเลยเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแต่งรถ ความแยก โอเค กระโปรงคาร์บอนกระโปรงคาร์บอน มันจะใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยน้อยอะ โอเคน้อยก็น้อยวะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100.
โอเค
Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing.
ใส่เป็นรูปสกู๊ป
I'm always thankful for something.
คาร์บอนดีกว่า
Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
โอเคแบบนี้ดี กว่า
Better believe in your mind, cause it's everything.
แล้วคุณสังเกตไหมว่าอะไรมันหายไปรู้ไหม
You can mold, shape, find almost anything.
เมนูไฟหน้ามันหายไป
All it takes is some time and some clarity to find your identity.
เมนูไฟหน้ามันหาย ไป
It's mind over everything.
โอเคไปแต่งไฟนีออนกันเถอะ ไปคุณผู้ชมรู้เลยไหม Need for Speed Underground 2เคยส่งให้พี่คนนึงอะ พอเขาเปิดปุ๊บว้าวเลยอะ เห็นรูปเลเชลไง
Hey, accessorize your ride with style and turn some heads when you race by upgrading your car's looks and audio right here.
เอาอะไร ดีวะ นี่ดีกว่าไหมเป็นมันคือลายรถของสเปนต้า ไม่เอาว่ะเดี๋ยวคนว่าแบบลายอะไรอะ เอา โทนสีฟ้าฟ้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสีเอาใหม่ใหม่ใหม่ แดงดีกว่า โอเค ไม่สีเหลืองแล้วกัน โอเค โอเคโอเค โหสีเยอะเออใช่กระพริบจริงด้วย เอาแบบไหนดีวะเนี่ย โห เออนี่แล้วกัน โอเคเคเบิลนีออนมันตรงไหนวะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของรถวะเนี่ย มันเป็น option ใหม่แน่เนี้ย ก็ไม่รู้สินะ โอเค เออเอาสีนี้ไปแล้วกัน โอเคสีไฟหน้า ไม่ โอ้ เปลี่ยนไม่เป็นสีม่วงเว้ย ตีมม่วงแต่รถเทาเทา ว่าเอาสีเหลือบดีกว่าไหม โอเค go and pink โอ้มีอีก อู้ ไปไหนดูดีวะ ประมาณนี้ดีกว่าโอเคไฮโดรลิก ใส่ไปก็เพิ่มดาวแค่นั้นแหละเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วไฮโดรลิกอ่ะ มีป้ายทะเบียนให้เปลี่ยนด้วย มีแค่ถอดออกอีเวนต์ ใส่ไปงี้แหละเท่ดี ล้อสองชั้น ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ น่าจะเอาเหรอล้อสองชั้นนะ โอเค โอ้ยสีไฟสีโคตรเข้มอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอไป กลับไปร้าน เปลี่ยนสีเหมือนเดิม โอเค เอาสีเหลือบดีกว่า เออนี่ไง
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open
ไม่มีอะไร Power Cool
Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
High Heat
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly.
ต่างกันตรงไหนวะเนี่ย
I need a new lobotomy, wait. All these thoughts are too negative.
โอ้ย
I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win. I'll take a stab, I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got
แจ่มปี๊ดเลย เออ โอเค เฮ้ยดูดีดูดี ก็เปลี่ยนสีล้อด้วยดีกว่า เออโทนแบบนี้สิ เบรกด้วยเฮ้ย เออเบรก Brembo มากเกิน โอเค เหมือนมันเล่นไม่ค่อยขึ้นนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ช่องว่างของรถผมมีกี่คันวะเนี่ย โอเค <laughs> จะทำตามเพลงทำไมเอามีอีกสล็อตหนึ่ง โอเค ประมาณนี้แหละ เอาละครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับซึ่งวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแต่งรถนะครับ โอเคถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันเลยทีเดียวแล้วกด subscribe ใส่กระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับวิดีโอหน้ากูจะใช้คันนี้เล่นนั่นแหละโอเคครับสวัสดีครับ
Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a. They call me a.